มาแดกแหกมันครับพี่น้อง บึ้ม เอา ลองเบิ้ง มันสอนน้ำ มาเบิ้ง มาเบิ้งน้ำไหมครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เอาดีเอาดี เอาดีครับพี่น้องพี่น้องโอ้ครับโอ้ยโอ้พี่น้องฟ้าเต้นครับโอ้ย เพิ่งที่เขาร้ายตัววะ เพิ่งครับพี่น้องเพิ่งครับรุ่นกันครับ มาแดกแหกมันครับ น้ำมาน้ำไม่มาครับ อุ้ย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  เอ้ย เอ้ยฟักเบากันไหนบ่
เออเขาได้ปิ้งเขาได้ปิ้ง
เออเขาเดี๋ยวปีนครับพี่น้อง จอดจอดเออเออเออเหยียบน้ำ หาแดกแหกมัน เอ้ย
นี่อยู่ได้กูว่าทั้งหมดทั้งหลุมเนี่ย
ปลาปลาขาวมีมีมีโอ้ถ้าเป็นแหเอ็นนี่สิเขาทายอยู่โอ้ มันมีเอ็นเสือกบ่
บ่
เสือกมีอยู่รถคุณ
โอ้บ่ว่า
ฮะ เสือกมาเห่ามัน <laughs> ปลาปักเป่า มาถุงยางถุงยาง ยังใช้ถุงยาง พอได้เปลี่ยนครับพี่น้อง
เดี๋ยวกุ้งไงพี่
อือ มอนกุ้งกำกามด้วยกุ้งใหญ่ กุ้งฝอย
ไว้ไง
ได้ละ กุ้งฝอยถือกับแห่ที นี่ครับพี่น้อง ใส่สดๆนี่วายคือจอดได้นี่ กำแบบ มาแดกแหกมัน นี่ นี่เปียงนะครับ นี่เหียบหนึ่งล่ะ จำนี่ก็กินกับตำบักหุ่งนี่ก็ วัวไป พอเดี๋ยวย้อนนะครับ
จับที่แบบ
โอ้ยเรื่องอย่างนั่งอยู่นี่ที่เป็นอย่างนี้ไม่ยานอย่าง เอ้า ไป มาที่สองครับ เออว่าเดี๋ยวมันสิจัง <laughs> โอ้ยเบียกเกือบอยู่ <laughs> เกือบได้ลงน้ำ มันรื้นมันรื้น ฝนตกนี่ มันรื่นไหนครับพี่น้อง เอา มาที่สองเฮ้อ เต้นอยู่เต้นอยู่ มันดอดตาแหเนาะ <laughs> ตัวหน่อย มีหัวโตเนาะ ฮ่า ถือตัว
น้องคือ
สองตัวเอาขึ้นมาขึ้นมา ตัวนี้อยู่อย่างนี้ไปฟังคุณ
บ้านบ้าน
วางลงลงลงครับ โอ้เหมือนเหมือนใครตัวบนตกหนัก
สามตัว
ห่วย ตาม ตามเมื่อเสียได้เติบอยู่เลยนี่
คือว่าขึ้นมาไปไทยนะเนาะ
เนาะหมูไปไทยนะ
เออ
หมูใหญ่เนาะ
ไปลามไป
ครับ หาอยู่หากินแถวบ้านเฮาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง โอ้ เอาได้ไหมเอาอย่าลงไปเลือกเด้ออาจารย์ <laughs> อันมาสอนแนวได้ครับนี่ มาสอนหยัง โอ้ร่องมาเบิ่งนะครับ <laughs> ครับ เพิ่น มาสอนยังบ่ได้ครับ สอนปลาหน่อยบ่ครับ เฮ้ยสอนจังได๋ <laughs> น้ำมันเดือด โอ้หุ่นปลาบ่อน มีบ่ เออ ห่วย เราเสือกนะเฮียเฮีย โอ้ย เฮียกับเฮียตัวใหญ่
ตีกันขาดก็
เอาอยู่เห็นป่ะ ถามไปฟังหุ่นไปเอาเสือกซะก่อนไปวานฟังหุ่น ได้ครับปลา ปลาข้าวหน่อยครับพี่น้อง เอา บาทสาม สามหรือบาทสี่หรอวะ โอ้ยเหี้ยขาดฟองใหญ่
ขาดไม่เท่าบ่
ขาดอยู่วางมือจับมัน มาซ่อมเมืองน้ำครับ ถ้าน้ำแห้งแน่ก็สิพอได้ ก็สิพอมีเห็นบ้านบาทนึงก็สิได้อยู่หรอกครับน่ะเห็นบ่ถือแล้วถือแล้ว นี่ถืออยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนถามไปฟังผมเจ้าเสือก เจ้าเสือกมาหาวครับอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันหลายตัวอยู่ สองตัวคือเก่า เออ เอ้า ป้าออกสมอ ห่วย
เฮ้ย
คือเก่งเนี่ย ยังน้อยๆอยู่
พอก็เมียงไปใช่เบิด
<laughs> ตัวใหญ่มันเพราะว่า เนี่ยไปเบิ่งไปเบิ่งมันบนตอน
เบิ่งเบิ่งสิลงน้ำ
หึ
ต้องเบิ่งว่าสิลงน้ำ
หวยสามตัวจ้ะ
ถึง ถึงว่าสิบเมตร
บ่ได้ปานนั้นเด้อ น้ำสิบเมตรมันเตือนได้ <laughs> เอา เข้าไปครับรุ่นนี้ ใช่ เอ้ยเต็มกันแนวนี้ เต็มแหแถวพี่น้อง โอ้มันสอนปลา อืม ข้างคนกับสอนปลาครับข้างอย่างกับวานเฮีย เอิ้งบานมีพ่อโตมาเนาะ เออ มีอยู่ ตัวหนึ่ง <laughs> เบิ่งเบิ่งเด็ดครับ โอ้ โหเพิ่นสอนเอาแต่ทางขางมัน
เบิกของเขาอยู่ดีเลย ให้ลงที่เลยไปบอก
อืม โอ้หอยแม่คือได้แท้ หอยจูบอย่างดีเลย
อืม
เพี้ยนเอา เสือกเสือกอยู่ตั้งรถ อยู่ทุ่งเฮียนั่น เดี๋ยวขอมึงนะครับ
อืม
โอ้โอ้นี่ดิ ปรากฏไง มันก็มากินเม็ดมึง โอ้น่ะ ปรากฏตัวใหญ่นึงน่ะโอ้สดนะครับ
เนาะ
<laughs> แม่ไข่ย่างดี
แม่ไข่ดี
โอ้ยพุ่นน่ะ
ไข่หุ่นอยู่
มันมีอยู่แต่นั้นมันมันกินเบ็ด
อืม
ต้องตอนแรกพุ่นละ
อืม
โอ้
น้ำแรงเห็นไพ่ก็จะมานั่งคิดอยู่ได้เหรอ
ครับ น่าจะได้อยู่ดอกคนก็ได้
อืม
<laughs> โอ้พุ่นน่ะตัวปรากฏงามพอโดเว้ย
อืม
เออมึงดิแม่ไข่อย่างดี
อืม
โอ้
ตายตั้งฟ้ากันนะ
ของท่าเว้ย เนี่ยฟานอยู่ดุมหมูยังวะ นี่ครับพี่น้อง เนี่ยนี่บ่ได้รอดจักตัว <laughs> ตัวไหนเขานี่เซ็ตหมด <laughs> คักกว่าแย่ทีอีก <laughs> คักกว่าแย่ทีอีกนี่นี่ โหด จักกุ้งจักซิวแล้ว ฟังคนเต้นเอา เห็นเต้นน้ำมันนั่น พูดอะ เฮ้ยจะกุ้งจักซิวแล้ว เอาเวิร์ดล่ะ มีหลายเท่าไรก็บ่ยัง <laughs> มี มันเก่าร้อยตัวเก่าร้อยตัวเดี๋ยว
โอ้ตรงนี้เนี่ยหัวเรา
โอ้มีพอได้พอได้เก็บอยู่
ยิบเลย
พอได้ยิบอยู่
ยิบอยู่เนี่ย
<laughs> เออ
มันก็พอสอนอยู่ โอ้ย
ปลาซิว
โอ้ย
ปลาซิวเนี่ยกุ้งเนี่ย เอ้ย ครับพี่น้อง
ปลาขาวดินท้องเสียเลย
โอ้ ปลากับของอะไร
อืม
ปลาปลา
แล้วมันเก่ง
ปลากิรี ปลามีตะข่าง
เลยมันเก่งเลยปลาทุกคนมาเขามาขายเสร็จเลย
โอ้ ครับ
ก็เอาไปก่อยทุกสดเนี่ย
โอ้ย แม่ไม่น่ากินผมยามปักปากมันยังหรอ
แต่ว่าเขาเราเนี่ยเขาว่ากันถึงสมแล้วกลางอ่อนเขาอ่ะ
อืม แม่นบ่ครับกลางมันนี่ได้เบิ่งเบิ่งกลางมันกิเรียอยู่เบิ่งเป็นตาย้านบ่โดกลางมันน่ะ
ก็ก่อยสดๆเนี่ยสมัคร
แม่นอยู่ แต่ว่าก้อยกินเขาว่ามันสุดยอดแล้ว มันปลากับกวางนี่ เอ้ย
โอ้มึงจะเอาแต่ฟูกินน้ำปากแค่
<laughs> เอ้ย
ฟังฟังคนก่อน
ยอดครับสุดยอด